สวัสดีครับคุณมณฑล
ครับ สวัสดีครับ
ครับว่าวันนี้วันที่ 20 พฤษภานะครับ เราก็ วันอาทิตย์นะครับ เราก็เลยมา ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ เผยแพร่ความรู้ที่ได้จากประสบการณ์มาตลอดชีวิตอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
63 ครับ
โอ้แสดงว่าสั่งสมประสบการณ์มานานมากตอนแรกๆเลยทำอาชีพอะไรครับ
ก็ทำเกษตรกรรมนะครับ ปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ทำนานะครับ
โอ้โหถูกต้องตรงประเด็นที่จะคุยกันเลยนะครับคำถามของผมนะครับก็ถามว่าการทำเกษตรอย่างไรนะครับก่อให้เกิดปัญหาภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติเนี่ยเกิดจากการทำเกษตรที่ไม่ถูกต้อง คุณมณฑลเคยปลูกอ้อย ปลูกมัน
ครับ ครับ
ทำนา
ปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพด
ครับ
ผมว่าเป็นปัญหาหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ขอเชิญให้ข้อมูลเลยครับ
คือการทำไอ้พืชสี่อย่างเนี้ย ก็ต้องไถ แล้วก็ตากดิน พอตากดินแล้วเนี่ย พื้นดินเนี่ยทำหน้าที่ธรรมชาติไม่ได้เลยคายออกซิเจนไม่ได้คายน้ำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย มันจึงทำให้เกิดความแห้งแล้งขึ้นนะครับ ปลูกมันสำปะหลังก็แห้งแล้ง อะไรเนี่ยแห้งแล้งหมดเลยครับ อ้อยก็แห้งแล้งข้าวโพดก็แห้งแล้ง แล้วมันทำให้แห้งแล้งหมดทุกอย่างนะครับ
แสดงว่าโคราชคือจังหวัดนครราชสีมาเขาปลูกมันสำปะหลังกันครึ่งจังหวัดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
โอ้นั่นแหละแห้งแล้งฝนไม่ค่อยตกเลย
คือมันเป็นมูลเหตุนะครับ
เป็นปัญหาใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ลองไล่ปัญหาต่างๆให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเนี่ยเผื่อจะได้นำไปปรับแก้ปัญหานี้ได้
คือเราใช้เครื่องจักรกลเนี่ยไถ มันหมดเลย เราก็ไม่ได้เหลือที่เอาไว้สำหรับให้คืนธรรมชาติอ่ะ จริงๆแล้วถ้า เราจำเป็นต้องทำนะครับ เพื่อความเป็นอยู่ของเราเนี่ย แต่เราต้องเว้นที่ครับ เว้นที่ไว้เหมือนแบบตรงสระนี่ก็ได้ เว้นที่ไว้10 ไร่ เว้นไว้ไร่หนึ่งคือให้น้ำเขาได้มีโอกาส คือเมื่อพื้นที่9 ไร่เมื่อฝนตกเนี่ย เราต้องให้น้ำมาเก็บอยู่ไร่หนึ่งแล้วเราก็ต้องปลูกต้นไม้ริมสระ เพื่อต้นไม้เขาจะได้ทำหน้าที่ของเขานะครับ ถ้าทำตรงนี้ก็ไม่ว่ากันครับ คือปลูกเราปลูกแต่เราสร้างสิ่งทดแทนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังเป็นอ้อยเป็นข้าวโพดเนี่ย คือไม่ใช่ว่าเราปลูกแล้วเราก็ผลักไสไล่ส่งน้ำให้มันไหลลงไปท่วมกรุงเทพท่วมภาคกลาง คือเราปลูกตรงนี้เราก็คือว่าเราก็ขอโทษนะครับ คือเราต้องรับผิดชอบในน้ำที่ตกในพื้นที่ของเราเนี่ย เป็นล้านล้านไร่เนี่ยเราก็ต้องเก็บไว้ในพื้นที่ของเราให้หมด และน้ำที่เก็บเนี่ยมันเป็นประโยชน์ครับ เป็นประโยชน์ ต่อพืชของเรา เพราะมันปรับระดับน้ำใต้ดินเนี่ยเมื่อ น้ำใต้ดินมันกลายเป็นไอมันก็ขึ้นมา มันทำให้ดินเนี่ยไม่แห้งเร็ว ถ้าน้ำในสระนี่มันก็แผ่เข้าไปใต้ดิน พื้นดินรอบข้างก็ไม่แห้งเร็ว เปลือกโลกก็ยังเย็นอยู่นะครับ แล้วถ้าเราเอามาเข้ากับโครงการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้เราปลดหนี้ของเราด้วยการเราเก็บน้ำไว้ขายด้วยแก้ภัยแล้งอะไรอย่างนี้นะครับมัน ได้จังหวะพอดีนะครับแล้วเราบางคนก็บอกโอ๊ยจะไปหาทุนที่ไหนเราก็ไม่มีทุนเนาะยากจนเป็นหนี้เป็นสิน ตรงนี้เราเพียงแต่บอกว่าบอกธกสนะครับเพราะตอนนี้ธกสเนี่ยก็คนเขายังบอกว่าถ้ายึดธกสได้ยึดประเทศไทยได้ธกสเนี่ยเป็นเจ้าใหญ่แล้วถ้าธกสบอกว่าไม่มีพลังคนร่ำรวยคนที่มีเงินฝากเนี่ย ก็ช่วยกันไปฝากธกสพอเขามีเงินฝากเยอะเขาก็เอาไปให้เกษตรกรเอาไปทำกิจกรรมให้เกษตรกรมันเป็นลูกโซ่นะครับถ้าธกสมีเงินสัก1 ล้านล้านถ้าคนเราไปฝากเขาธกสได้1 ล้านล้านธกสจะเอา ผลประโยชน์จากไอ้ตรงที่เราไปฝากเขาเนี่ย มาแก้ปัญหาธรรมชาติได้หมดทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแห้งเนี่ยเขาทำได้หมดเพราะเขามีเจ้าหน้าที่คุมหมดทั้งประเทศเลยธกสเนี่ยถ้ามีธนาคารอื่นจะสนับสนุนธกสก็คือแบ่งกันไปนะครับคือภายในก็แบ่งกันแล้วก็ช่วยกันทำตรงนี้เมื่อประชาชนอยู่ดีมีสุขคนก็มีตังเหลือก็ไปฝากธนาคารทุกธนาคารไม่ใช่ว่าพอพูดถึงธกสธนาคารอื่นชักไม่เละๆอะไรอย่างนี้นะครับคือตรงนี้ร่วมมือกันแต่ตอนนี้ธกสเขามีคนครบ ครับผมจึงพูดถึงเรื่องธกสธนาคารอื่นออมสินหรือกรุงเทพหรือกสิกรไทยพาณิชย์อะไรจะทำก็ได้นะครับคือถ้าท่านมีลูกค้าเป็นเกษตรกรเนี่ย ท่านก็ไปทำสระให้เขาแล้วก็ให้เขาได้เก็บน้ำ อะไรอย่างเงี้ยแล้วพืชที่ปลูกเนี่ย ก็แนะนำให้เขาปลูกอย่างสมมุติเขามาขอกู้เงินไปปลูก มันสำปะหลังสับปะรดอ้อย เราบอกว่าอ๋อพืชนี่มันทำลายสิ่งแวดล้อมทำโดยทางอ้อมเราบอกตรงนี้เราคิดดอกเบี้ยแพงแต่ถ้าเขากู้ไปปลูกปาล์มปลูกอันนี้ฟรีเลยครับดอกเบี้ยเราให้คนฝากมาช่วยทางอ้อมเอาจากรัฐบาลเอาจากปภ.มาช่วย แล้วการช่วยธรรมชาติเนี่ย มันเราเสีย รายได้เพียงเล็กน้อยแต่รายได้ใหญ่เราจะได้นะครับแล้วก็เราก็จะช่วยได้หมดเลยแล้วเรามี CSR บริษัทก็จะมาช่วยอีกตรงนี้จึงว่า พืช ที่อย่าไปสนับสนุนก็คือข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อย เรา รถยนต์ที่จะใช้เอทานอลก็บอกไม่เอาแล้วเปลี่ยนเครื่องเป็นใช้ไบโอดีเซลเปลี่ยนเป็นน้ำมันปาล์มแล้วทุกที่ก็ ปลูกปาล์ม ถ้ากลุ่มชาวนาขายข้าวไม่ได้ประท้วงก็บอกอ้าวคุณประท้วงปลดหนี้ปลูกปาล์มเอาน้ำมันมาขายให้รถเราปีหนึ่งน้ำมันเรานำเข้าเป็นแสนล้านนะครับเพียงแต่เรามาปลูกตรงนี้เงินแสนล้านเราก็ไม่ต้องส่งออกนอกเราก็เอามาใช้ในนี้ มันครบวงจรนะครับแต่มันการบริหารมันอยู่ตรงว่าโดยต้องร่วมกันทำนะครับอย่าไปรวยคนเดียวแล้วก็ต้องให้รวยหมดทุกคนเลยแล้วก็ให้ทุกคนไม่เป็นหนี้เกษตรกรไม่เป็นหนี้ทุกคนก็รวยหมดแต่ สุดท้ายตามหลักที่พระพุทธเจ้าบอกทิ้งกายสังขารไปมีบุญเท่านั้นเองนะครับ ที่จะติดตามไปเงินอยู่ในธนาคารเนี่ยก็ยังมีเรื่องเล่าที่โทรทัศน์ออกอ่ะคนเนี่ยเขาทำบุญโดยไม่เต็มใจเนี่ย100พอเขาตายไปวิญญาณเขาไปเปิดดูเก๊ะไหนที่มันมีเงินเป็นล้านแต่มันก็มีแค่100เดียวจะไปเอาเงินก็มีแค่100เดียวเพราะเงินทำบุญเงินที่หลังจากตายแล้วมันเป็นเงินทำบุญแค่100เดียวเนี่ยโทรทัศน์ช่อง เพิ่งออกไปนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตของคนเขาบอกว่าเนี่ยจึงว่าหลังความตายอยากรวยต้องทำบุญนะครับแล้วทำบุญก็คือต้อง ทำอย่างนี้นะครับให้ทุกคนได้ร่ำได้รวยเราก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับครับสวัสดีครับ